สวัสดีครับ FC ทุกท่านฮะ ตอนนี้ก็ ตอนเช้าแล้วครับ พระสวดพระอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นการรับประทานอาหารนะครับ บรรยากาศก็ ตอนนี้แขกก็ นะครับ ยังไม่มาเยอะนะ ยังมาไม่เยอะมาเช้ามาฟังพระสวดแล้วก็แยกย้ายกัน นะครับ ยังไม่ถึงเวลาส่งเนาะ นี่ผมพามาดู ข้างในนี้ก็ ทีมงานแม่ครัวนะครับผม ก็สภาพ อันนี้คือ กำลังตระเตรียมงานกันนะครับ เพราะว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จะไปทำ ที่เผานะครับ หรือกองฟอนนั่นนะครับผมนั่นเองนะครับผม นั่นก็คือบรรยากาศข้างในเนาะนะครับผม บรรยากาศในงานนะครับ ครับแม่ครัวน้อยก็มี แผนกแม่ครัวน้อย ยกข้าว เนี่ยบรรยากาศยามเช้าเนาะ นะครับ ช่วงนี้ผมก็อยู่ในงานนี่แหละครับ
นั่นดูยายเขาคั่วนั่น
คั่วอะไร
ข้าวตอกแตก
ไหน
ที่เราโรยให้
ข้าวคั่วข้าวคั่วหรือข้าวตอกแตก ใช่
จะไป
ข้าวเบิ้งหน่อยยาย
ยังไม่ทัน ทันขึ้น
โอ้
แป๊กแล้วเดี๋ยวไปถ่าย
เอาข้าวเปลือกคั่วเป็นข้าวตอกแตก เอาไว้หว่าน
จ้าไว้หว่าน
โอ้
ไปป่าช้าน่ะ มีแบบประเพณีแบบนึง
อือฮึอือฮึ โอ้
ที่ทุกคนต้องรู้บ้านเราอะ
ข้าวตอกแตกเนาะ ก็คือเอาข้าวเปลือกนี่แหละข้าวเปลือกข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้เบิด ขอแต่ว่า เป็นข้าวเปลือกแล้วก็มาคั่วพอให้แตกเหมือนป๊อปคอร์นนะเนาะคล้ายๆนะเนาะ แล้วก็หว่านนะครับ นั่นคือการทำข้าวตอกแตกเนาะนะครับ เอาไว้หว่าน ตอนจะเดินไป เผาไปอะไรเขาก็หว่านตามทางเนาะทางเขาเนาะ หว่านผสมกับเหรียญโปรยทานเลยบางบ้านแม่นบ่ล่ะ
เหรียญแล้วก็ขนม
ขนมลูกอมเนาะ เอาเนี้ยทุกท่านก็ประมาณนี้เนาะบรรยากาศ แม่ครัวก็จะเตรียมอาหารนะครับผม ทีมงาน ที่ไป ทำ กองฟอนก็มาแล้วนี่คือเนื้อย่างนะครับ อาหารสำหรับ คนที่นะครับออกไปทำงานด้านนอกมา อันนี้ก็ค่อย เตรียมอาหารไว้ นี่ผัด อันนี้ข้าวสวย อันนั้นก้อย อันนี้ ต้ม อันนู้นแหนม อันนู้นแหนม มาแล้วครับทีมงานนี้มาแล้ว ทีมงานมาแล้วทีมงานมาแล้ว นี่คือหน่วยไปทำฟืน เรียบร้อย เปล่าครับผม
ไม่มีอะไรครับ แค่แต่งตัวสกปรกนิดหน่อย
<laughs> ไม่ถาม นะหยอกๆกันนะครับหยอกๆกันเนาะเอาให้ดูบรรยากาศตอนแรงๆในงานเนาะเอ้ยไม่แรงเช้าๆนะครับประมาณนี้นะครับ นี่คือเหล่าบรรดาชายฉกรรจ์ที่ไปทำงาน นะครับเตรียมตอนเช้าๆก็จะมีหน่วย นะชาวบ้านนี่แหละนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทุกท่าน ไม่มีแบบว่า จ้างเนาะบางที่เห็น FC คอมเมนต์บอกว่า จ้างต้องได้จ้างเนาะแม่ครัวคนช่วยงานเนาะนะครับ แต่บ้านนี้คือไม่มีนะครับไม่มีแบบนั้นแล้วก็ทุกคนสามัคคีกัน นะครับบ้าน ไหนมีงานก็จะพร้อมใจกันมาเลยเนาะ สมมติว่าหนึ่งครอบครัวเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนมานะครับบางครอบครัวมากันทั้งบ้านแล้วแต่ความสนิทสนมแล้วแต่จิตใจนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้ เดี๋ยวนะฮะเป็นเรื่องที่ นะยังคงมีให้เห็นในสังคมบ้านเอกกี้เนาะนะครับนะ เขาเรียกว่าเห็นหน้าเห็นตานะครับมาทำงานถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไปช่วยงานในครัวผู้ชายก็จะมาช่วยงาน นะครับที่มัน <coughs> ใช้เรี่ยวใช้แรงยกเต็นท์เก็บเต็นท์เก็บเตียงเก็บตู้ นะ นี่แหละคือบรรยากาศ ของ งานไม่ว่าจะสีดำสีชมพู เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ FC ทุกท่าน มาผมมาดึงครับ
อันนั้นมีปลา
ครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ทีมงานก่อน เนี่ย ในเด้อวะเด้อ เดี๋ยวหาที่วางก่อน
เจ้าแค่ผมมีเกิบนะ
อึ๊บ
เกียรติที่สุดเจ้านะ
ฝาเข้า
เราเบิ่งเราไม่ใช่เกิบมากแล้วบ้างเกิบ
ให้ดูบรรยากาศนะครับความสามัคคี นะครับตอนนี้หิวหิวนะครับไปทำงานข้างนอกมาหิวหิวกันนะครับ ผมจะพาดูบรรยากาศภายในงานให้เยอะที่สุดนะครับ
นี่เยอะนะนั่งแก่อะไร
นี่คือ ป่าโน่นอีกวงฮะ อาจจะดูวุ่นวายนะทุกท่านแต่ก็เป็นบรรยากาศ นะครับหลังจากทีมงานมาจาก ป่าตัดกองฟงกองฟืนเนาะ FC เนาะเอาเดี๋ยวผม <laughs> ผมก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย